เพื่อนๆครับตำรวจไซเบอร์สามารถจับกุมเครือข่ายกระบวนการคอลเซ็นเตอร์ หลอกหมอสูญเงินถึง 800,000 บาทครับเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดช กำเนิดสถานีประชาชนเล่าให้ฟังแบบนี้ฮะก็ต้องชื่นชมตำรวจไซเบอร์นะฮะสามารถติดตามแกะรอยกระบวนการหรือว่าเครือข่ายคอลเซ็นเตอร์แต่ต้องบอกว่าคนนี้ที่ตำรวจไปจับได้นั้นนะฮะก็คือว่าเป็นคนที่ไปเปิดบัญชีธนาคารหรือที่เรียกว่าเปิดบัญชีม้าให้กับกระบวนการคอลเซ็นเตอร์ครับอาจจะเป็นการที่ถูกลวงเข้าไปหรือว่าตั้งใจเองนะเพื่อแลกกับเงินไม่กี่ร้อยบาท แต่ทีนี้เนี่ย วิธีการของผู้ก่อเหตุฮะแยบยลมากครับและก็ใช้ในรูปแบบของเดิมๆแต่ว่าเปลี่ยนผู้เสียหายใหม่ไปเรื่อยๆจะอ้างว่า เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจฮะโทรไปที่ปลายสายแต่ผลปรากฏว่าคนที่รับสายนั้นนะฮะเป็นแพทย์หญิงคนหนึ่งในพื้นที่กำแพงเพชร ทีนี้เนี่ยทางด้านของกระบวนการนี้ก็มีวิธีการพูดครับเพื่อที่จะให้แพทย์หญิงคนนี้ ได้โอนเงินเข้ามาทำการตรวจสอบ และด้วยความที่เขาต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจฮะคุณหมอท่านก็เลยโอนเข้าไปฮะ ไปที่บัญชีหนึ่งก็คือบัญชีที่ตำรวจไปจับได้นี่แหละ 800,000 กว่าบาทสุดท้ายมารู้ตัวทีหลังนะครับว่าอ้าว ถูกหลอกละ เราเป็นเหยื่อของกระบวนการ call center ละนั้นสิ่งที่เตือนฮะสองอย่างหนึ่ง คุณห้ามไปเปิดบัญชีธนาคารให้กับใครก็ไม่รู้อย่างเด็ดขาดเพราะนั่นเขาอาจจะใช้บัญชีธนาคารคุณเนี่ยไปก่อเหตุร้ายแบบนี้ได้ อย่างที่สองนะฮะก็คือว่าต้องเตือนผู้เสียหายคนที่ยังไม่ได้เป็นผู้เสียหายนะ หากว่าวันหนึ่งเนี่ยปลายสายแอบอ้างเป็นธนาคารแอบอ้างว่าเป็นหน่วยงานของรัฐแอบอ้างว่าเป็นตำรวจแล้วต้องการให้คุณโอนเงินเข้ามาตรวจสอบอย่าไปเชื่อเด็ดขาด ตัดสายไปเลยฮะแต่ว่าเมื่อไหร่นะครับคุณตกเป็นผู้เสียหายไปแล้ว ให้คุณรีบแจ้งธนาคารไปก่อนอย่างแรก อย่างที่สองครับให้คุณแจ้งความผ่านทางออนไลน์นะ www.thaipoliceonline.com หากว่าทำทั้งสองประกอบนี้โอกาสได้เงินคืนกลับมานั้นมีสูงมากครับ และหากว่าท่านต้องการให้เรื่องราวของท่านเป็นอุทาหรณ์เตือนใจผู้คนแล้วก็ติดต่อรายการสถานีประชาชนไทย PBS มานะครับ